เนี่ยไอติมมันจะเย็นหมดแล้วเนี่ย
เรารอไอติมแต่จริงๆก็คุณก็กินหน่อยก็ได้จริงๆเรารอบิงซูแต่อันนี้ก็กินได้ก็กินได้เลย
อ๋อ ใช้มือเหรอ
นี่ช้อนอยู่นี่ไง
<laughs> ไม่เห็นช้อนอ่ะ เฮ้ยโอ้ย
นี่ไงมาแล้ว มันคือ
อู
ข้าวเหนียวมะม่วงเพื่อน
้ ข้าวเหนียวมะม่วง
อืม
แบบไอติมอ่ะ
เออ
เชียร์เชียร์แล้วกินไงเนี่ยแล้วกินไงเนี่ย กินไงเนี่ย กินไงเนี่ยกินไงเนี่ย
ก็กินได้เลย
เดี๋ยวเราลองไอติม คู่ไอติมก่อน นะ
อืม
บิสมิลลาห์
โอ้ ข้าวเหนียวมะม่วงจริงๆด้วย
สตรอเบอรี่อ่ะรสชาติสตรอเบอรี่แน่นอน ใช่ รสชาติสตรอเบอรี่เดี๋ยวกินคู่กันกับ ลาวาเดี๋ยวอู้ ลาวามันมีความนิ่มมากนะและมันก็แตกออกมาเป็นลาวาเลย มันแตกออกมาเป็นลาวาเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวก่อน
อืม
มันมีความร้อนอยู่
มันอุ่นมันจะอุ่น
มันอุ่น มันหนึบหนึบช็อกโกแลตลาวา
อ่า
เดี๋ยวกินคู่กันกับไอติม พร้อมกันกับสตรอเบอรี่ เอ้ยเพื่อนตักสตรอเบอรี่เดียวหนึ่ง คู่กัน combination บิสมิลลาห์
ไอติมมันรสอะไรวานิลาเนี่ย
ไม่สามารถ พูดออกมาได้ว่ามันดีขนาดไหน มันเข้ามากสตรอเบอรี่ไอติม เค้กลองดู ลองเลยเพื่อน
กูรู้อยู่แล้วเพราะกูเคยกิน
อ๋อ ป้อนแชทเหรอ แกจะให้ฉันป้อนแก แกกินไม่ได้นะ <laughs> พวกแกกินไม่ได้นะ ดูไปดูฉันโซย
เคยกินข้าวเหนียวมะม่วงไหม
ข้าวเหนียวม่วงเคย
ลองดู
แต่อันนี้ยังไงมันมีซอส
มันก็คืออันนี้น่าจะเป็นกะทิมั้ง
มีนี่ มีน้ำกะทิ มีน้ำกะทิ
อ่าจริงด้วยมันคือกะทิ ส่วนนั้นอะกูไม่แน่ใจ
ไม่ได้กินอะไรเลย
ต้องชิม
ไม่ได้กินหาอะไรเลย
โอเค
ไม่รู้เลยว่าเลยอะไร
อันเนี้ย คือมะม่วง
มะม่วง
ใช่
มะม่วงกวน ซอสมะม่วง
เป็นซอสมะม่วง
เชี่ยมันทำออกมาดีมากจนผมไม่อยากจะทำลายมันเลยอะแต่เดี๋ยวผมจะชิมมันเหลืองๆก่อน
อันนี้คือ
มันคือกะทิ
มันถูกกันมันใช่มันคือกะทิ
มันคือกะทิเลย อันนี้คือมะม่วงเหรอ
ใช่ มันคือกินแล้วกิ
เฮ้ยมันเหมือนเป็นไอติมเลยอะ
นเข้าไป เนี่ยนี่คือ texture มันนี่คือ texture ของบิงซู
มันไม่ใช่มะม่วงครับมันคือไอติม
อืม
มันคือไอติม อาป้อน อ้ามนะอ้าม ส่วนตัวแล้วอ่ะฉันชอบอันนี้มากกว่า
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วอันนั้นมันกินง่ายกว่าเยอะอันนี้คือเนี่ยซอสมะม่วงเนี่ย
ไหนดูซิ
ปกติเขาจะราดไปที่ตัวบิงซู
เหรอ
เขาจะราดที่บิงซูแล้วก็ตักกิน
อืม
ไง
ต้องมีอันนี้ อันนี้คือแจ่ม เหมือนได้เคี้ยวด้วยนะเหมือนได้เคี้ยว เหมือนมีมะม่วงอยู่ข้างในด้วย
มีข้าวเหนียวด้วยนะมันกินไปเรื่อยๆมันมีข้าวเหนียวด้วย
มันมีข้าวเหนียวด้วยเหรอ
อืม
มันเหมือนแบบเราค่อยๆเปิดแบบ mystery box อะค่อยๆรับรู้ แต่ฉันว่าตรงนี้ต้องมีอันนี้ ต้องมีอันนี้แจ่ม อืม อืมเดี๋ยวนี้ละลาย
อันนี้ก็กินด้วยก็ได้สลับไป
อืม กินคู่กันต้องมี นี่ อ้าวเฮีย แม่งเอ้ย มันต้องกินคู่กัน3อัน3อันคือ the best เลยอันเนี้ย มันเข้ากันมากๆครับมันเข้ากันสุดๆเลย
อืม
มันเข้ากันอยู่แล้วอ่ะ มันตัดกันแบบทุกอย่างคือลงตัว
อ๋อนี่มันมีเนื้อมะม่วงเลยนี่นี่มันมีมะม่วงด้วยเนี่ย
นะ อืม อืม ไหนมะม่วง
นี่ไงเนี่ยมะม่วงเป็นชิ้นเลยเห็นไหมเนี่ย
ใช่ฉันบอกอยู่ไงว่ามีมะม่วงด้วย
แกเพิ่งเห็นนะ
แกจะเอาคำสุดท้ายไหม
ให้แกเลย
เฮ้ยแกเอาเลย
หืม
มัน งั้นขอไม่ปฏิเสธเลยแล้วกันนะ
อย่างนี้คนละครึ่งเนี่ยครึ่งสุดท้ายอ่ะยังกินด้วยกันเพราะว่ามันก็มีนิดเดียว
เออ ไอ้เหี้ยช้อนจมไปแล้ว เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันอาจจะไม่น่าทานแล้วนะทุกคนแต่ว่ามัน
รสชาติมันยังดีอยู่
ดีอยู่โอ๊ย
เละไปแล้ว
มันต้องรีบกินเลยอ่ะ เนี่ย เฮ้ยแต่ว่ามันแปลกใหม่ดีว่ะไม่เหมือนเส้นเลยไม่มีความเหมือนเลย
มันไม่เหมือนอยู่แล้วว่าสไตล์การของมันคือสไตล์ของหวานคนละแบบ
อืม เท่าไหร่นะ
อันเนี้ยร้อยเดี๋ยวกูดูให้บินมา จานเนี้ย195 บาท
เท่าไหร่นะ
195 บาท
195 บาท195 บาท
ส่วนเนี้ย299 บาท
290เท่าไหร่นะ
295 บาท
295 บาท เดือนละครั้งพอ
ไหว้นะเราต้องไหว้งามๆเลยขอบคุณครับ
อืม ให้ว่าไปก่อนแล้วเนี่ย อืม กูให้เดือนละครั้งพอ อืม
ต่อไป local แล้วเพราะว่า คือด้วยความที่
เอ้ยเดี๋ยวลอง
กลางวันมันหากินอะไรอร่อยยากจริง
เดี๋ยวลองเนี่ย
เอาเดี๋ยว ถ้า
อืม
ถ้ามันสมมติถ้าเกิดมันไม่ใช่ถ้ามันไม่ใช่มะม่วงใช่ป่ะ
อืม
มันจะเป็นพวก น้ำซอสของมันอ่ะก็จะไม่ใช่กะทิมันจะเป็นนมสด
อืม อืม อืม
ก็อาจจะเป็นนมสดหรืออาจจะเป็นนมข้นเคยกินนมข้นป่ะ
ไม่
โหถ้ามึงชอบของหวานนมข้นนี่คือ the best เลยนะ
แต่ถ้าเกิดให้ฉันเลือกนะ อ่ะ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  คนมองเต็มร้านเลยอ่ะ
เออ
ตะกี้มีน้องเดินผ่านแล้วกูอ่ะอ่ะปุ๊บแล้วไหมน้องเขาเดินหันหน้ามองกู เฮ้ยแต่ที่รู้คือเดี๋ยวผมบอกรวมๆนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปเฉลยว่ามันเป็นยังไงนะไอ้สองจานเนี้ยแต่ผมให้ไอเนี้ยที่หนึ่ง ที่หนึ่งเลย อืม
มันอร่อยมากอันนี้คือแบบ
อืม อร่อยอร่อยอร่อยไหม
มึงจะราดมึงก็ราดเลย
ราดแบบนี้
ราดด้วยเลยมึงราดได้หมดทั้งหมดอ่ะมึงก็ราด
ว่า ราดแบบนี้น่าอร่อยกว่า
เน้นกว่า
มันเน้นมันทีละหยดดี อืม กูเจอข้าวเหนียวแล้ว
อร่อยใช่ไหม
อารมณ์กินข้าวเหนียวมะม่วงเลย อารมณ์แบบนั้นเลย
อืม
แต่แค่ว่ามันมีความเย็นเหมือนไอติม
คือกูอ่ะ ไม่รู้มึงเคยกินหรือเปล่าไงกูก็เลยอยากให้มึงลองกินดู
ฉันน่ะเคยกินข้าวเหนียวมะม่วง แต่ว่า รวมๆแล้วนะอันเนี้ยอร่อยนะ แต่ พอมันกินไปเยอะๆอ่ะมันจะกลายเป็นแบบเนี้ย
<laughs>
มันอร่อยมันอร่อยอยู่แต่พอกินไปเยอะๆ กูรู้สึกได้เลยอ่ะ
เพราะว่าอันนี้ก็หวานนี่ก็หวานด้วย
อาจจะ แต่กูเสียดายเท่าไหร่นะ
295 บาท
295 บาท ต้องเอาให้หมด <laughs> เออ อืม อืมแต่เนื้อมะม่วงทำ เนื้อมะม่วง มันเหมือน
แต่จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันจะค่อนข้างแปลกนิดนึงก็คือโดยปกติแล้วเวลาเรากินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาจะกินกับแฟน
อ้าว เราต้องป้อนกันไหมเนี่ย
ไม่ต้องเสือกไอ้เหี้ย
<laughs>
คือหมายถึงว่าคือโดยปกติพวก feel ของหวานเรากินสเก็ตตะเวนเส้นหรือมาแล้วกินอะไรอย่างเงี้ยปกติก็จะกินกับแฟนไงพอมันเป็น
อืม
feel ที่กูพามากินมันก็เลยรู้สึกแปลกๆแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไร
พอตอนแรกอะไม่แปลกหรอกมัน
เอามึงพูด
พอมึงพูดปุ๊บกูรู้สึกแปลกเลย กูรู้สึกแปลกแบบทันทีเลย อืม
เออ แบบพาสาวๆมากินเฮ้ยหวานไหมเธออะไรอย่างเงี้ย
และจะไปต่อกันที่ความรักต่อ แบบข้างหลังข้างรักต่อกันที่คลั่งรัก ไอติมมันหวานอยู่แล้วไง
อืม
มันน่าจะทำให้อารมณ์มันพุ่งพล่านดีนะ บิสมิลลาห์ อืม แฮบ
อืมว่า
มึงจัดการที่เหลือได้ไหม
เอามึงเลี่ยนละ
เออกูเลี่ยนละ
ก็เรื่อยๆกูกินเรื่อยๆแล้วกัน
อ่า ผม
คือ
เลี่ยนละ
คือกูเป็นคนหนึ่งที่กินบิงซูแล้วก็รู้สึกเหมือนมึงนี่แหละ
ใช่ไหม
อืมมันเป็นของทอดมาเยอะ
กูว่านะถ้าเอาให้ดีอ่ะคนเดียวนะแค่จานเนี้ยก็พอแล้วรู้เรื่องเลยอร่อย
แต่มันไม่อิ่มไง
มึงจะเอาให้อิ่มเลยเหรอไอติมอ่ะ <laughs> มึงจะเอาไอติมไม่อิ่มเลยเหรอ
ก็จริงก็จริง
อืม
อันนี้อร่อยจริงเพราะว่า กูไม่ได้กินบ่อยหรอกจริงๆมันมีแบบมันมีแบบ local ด้วยนะ เซเว่นมีขายนะ
อันนี้นะ แบบนี้เลยนะ
ไม่อาจจะไม่มี communication ไอสตรอเบอรี่ไอติมแต่ไอตัวที่
สตรอเบอรี่ไอติม ลาวามีขาย
ลาวามีเดี๋ยวไว้ลอง
แต่ลาวาอะถ้าบอกเลยว่าลาวาถ้ากินอย่างเดียวอะไม่น่าอร่อยมันต้องกินคู่ไอติมมันเหมือนบราวนี่เลยต้องกินคู่ไอติม
อ่า
ความเย็นกับความร้อนชนกันคือแบบ best communication